ดีจ้า Good morning to you. This is morning? Really? <laughs> ทำอะไรกันอยู่ วันอังคารไปทำงานกันหรือเปล่า จันทร์ บางคนบอกจันทร์บางคนบอกอังคารคือยังไง Hi หล่อจุง โอ้โห เครียดเลยอะ คือเครียดเลยนะ ถ้ามาชมกันแบบเนี้ย ฟิลเตอร์เป็นไรอะ ทำงานจ้า ไหนมีใครทำงานอยู่บ้างบอกดิ มีใครแอบอู้งานดูเราไลฟ์บ้างบอกที เพราะมันคือเรื่องที่ควรทำนะ ขวดน้ำไปไหนวะ คือจริงๆแล้วการอู้งานเป็นเรื่องที่ดีนะ มันทำให้เรามีแรงใจในการทำงานต่อไปในเวลาข้างหน้า สวัสดี ใครอะ สวัสดีค่ะ ทำไมหล่อ นั่นน่ะสิ ของแบบนี้ ไม่รู้เหมือนกัน แอบดูในเวลางาน ได้ไม่เป็นไร อุ๊ย เมย์มาดูด้วยอะ สวัสดี <laughs> ทำงานกัน เฮ้ย จะเดินอะไรนักหนา แต่มันลืม ไม่ต้องเดินอีก ใส่หูฟังข้างหนึ่ง สุดยอด ถูกต้องแล้วล่ะที่ทำแบบเนี้ย เพราะว่า ช่วยดูหน่อยจะได้หายคิดถึงไง อู้งานมาเอาแรงใจ ถูกต้องแล้วล่ะ เราขอเวลางานของพวกคุณไม่นานหรอก ดูดูไปเถอะ หัวแบบหยิกหย่องมากตื่นมา เอฟเสื้อได้ไหม ไม่ได้ อันนี้เป็นเสื้อแบบน่ารักมาก แฟนคลับซื้อให้ inter fan send to me inter fan ส่งมาให้อ่ะ เป็นแบบ Powerpuff Girl เต็มเลย แล้วก็เสียค่าส่งแพงด้วยนะ เห็นแม่บอก ร่วมแล้ว คุณนายแหม่มร่วมแล้ว นาคามุระ 88020 ร่วมแล้ว โบกมือทักทาย <laughs> เองเพิ่งตื่นอ่ะ ข้าเมา เฮ้ย เองเมาแล้วตั้งแต่เวลานี้เนี่ย ไม่ได้เพิ่งตื่น ตื่นนานแล้ว ตื่นจนทำอะไรไปเยอะแยะแล้ว แต่ว่าเพิ่งมาไลฟ์ เอ้ย ไม่ คือสภาพเหมือนเพิ่งตื่น แต่ตื่นนานแล้วค่ะ ทุกคน หนูชอบ คือสภาพเหมือนคนเพิ่งลุกจากที่นอน แต่มันไม่ใช่ว่าเพิ่งตื่นนะ ตื่นนานแล้ว มีซีรีส์แนะนำไหมครับ ตอนนี้กำลังดูกยองซองอยู่อ่ะ เหลืออีกตอนเดียวก็จบแล้ว ค้างไว้ เดี๋ยวคืนนี้จะดูให้จบ สนุกอ่ะ วันนี้ไปไหนคะ วันนี้ นั่นน่ะสิ เอ็งหวีผมหน่อย รู้สึกแย่อะ ตื่นมาแล้วผมตรงเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรอะช็อตเลยอะขดอะเหมือนมันนอนทับแบบผิดจังหวะ แล้วมันช็อตเลยอะ เหมือนเพิ่งลุกจากที่นอนแบบไม่พับผ้าห่ม ก็จริงนะไม่พับ <laughs> คิดถึงพี่มีนมาก น้องเช้าว่างแล้วนะไปไหนดีพวกนี้นี่แบบรู้เลยนะรู้หมด เวลาไหนยังไง ขอกำลังใจหน่อยพี่มีนาไปไหนไปแข่งหรอ ไปแข่งหรอ ใช่ไหมกำลังใจในการทำอะไรบอกก่อนไปแข่งใช่ปะ ดูไลฟ์ครั้งแรกเลยนั่งเขินเฉย จะโชคร้ายหรือโชคดีเนี่ย คือขอโทษด้วยที่การดูไลฟ์ครั้งแรกของคุณเจอเราในสภาพนี้ ไว้ดูวันอื่นด้วยนะมีวันที่ดูดีกว่านี้ก็มีแต่วันนี้คือสภาพก็อย่างที่เห็น ใช่ใช่ไปแข่งหรออะทุกคนที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้ให้กำลังใจเมย์หน่อยเร็วเมย์กำลังจะไปแข่งนะคะเมย์รัชนก ก็ให้กำลังใจยังไงดีอะ ขอให้ทำได้เต็มที่แล้วก็มีความสุขในการแข่งขันแล้วมันก็จะออกมาดีเองนี่รอ เขาเรียกว่าอะไรอะรอแสดงความยินดีอยู่นะ ทุกคนให้กำลังใจเมย์เร็วเมย์กำลังจะไปแข่งแล้ว น้องเมย์สู้ๆน้องเมย์เก่งอยู่แล้วนี่ดูเป็นไงคือเห็นไหมว่าไม่มีใครไม่รู้จักเมย์อ่ะคือทุกคนแบบว่ารักและก็เชียร์ ตัวแทนประเทศไทย เก่งอยู่แล้ว น้องเมย์ทำได้แน่นอนนี่ เขินฝันดีละไม่น่า <laughs> รอดูนะรอดูถ้าเกิดว่า แข่งเป็นยังไงอย่าลืมมาบอกด้วย พี่เวียนโทรหาพี่อุ้มหน่อยครับเป็นไรไม่รู้ คุณไม่รู้แต่ฉันรู้แล้ว <laughs> คุยกันแล้ว <sighs> เพิ่งตื่นเหรอลูกแม่นจะเลิกเออหนูตื่นนานแล้วเห็นป่ะทำไมมีแต่คนมาทักว่าเพิ่งตื่นเหรอคือสภาพมันเหมือน คนเพิ่งตื่นอะนะแต่หนูตื่นนานแล้ว หนูทำอะไรไปมากมายหลายอย่างแล้วนะคะ พี่ปอไหนอีกเครียดนะเออนั่นน่ะดิปอไหนอะ ปอไหนอะคุณพี่คุยกับหนูปะ พี่มีนเป็นพ่อแม่นจริงไหมจริง เหลืองคิดว่าใครอะถ้าไม่ใช่ข้า ยังคิดว่าไงฮะ Miss Baby Shark ค่ะ Can I meet him? Yeah, of course. Just a moment, please. สงสารพี่ปอปอไหนวะ Baby Shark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  Mommy Shark Mommy Shark Mommy Shark ไงล่ะ กลัวกันเลยอะดิ ขวัญผวาเลยปะ ขวัญผวาเลยอะดิ พอฉลามมันเข้าไปใกล้อะ กลัวกันเป็นแถวรู้ทางนั้นอะไม่ต้องตกใจ นี่เลี้ยงแล้วมันเชื่อง ไม่ต้องกลัว นี่ control มันได้ ไม่ต้องตกใจนะทุกคน ถึงแม้ฉลามจะเป็นสัตว์ที่ดุร้ายมากก็เถอะ <laughs> เฮ้ย มีใครคิดถึงกันบ้างปะ กินข้าวยังกินแล้ว กิน KFC ไป ฉลามนั้นชอบงับคุณ ฉลามมันชอบงับคุณ ส่วนผม ไม่ชอบคุณครับ ความจริงฉลามมันอาจจะชอบอยู่บนนี้มากกว่า แป๊บนึงเดี๋ยวหาจังหวะในการวางก่อน ดูว่าเราจะทำได้ไหม วางมันไว้ กำลังจะหล่นแล้วกำลังจะหล่นแล้วกำลังจะหล่นแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะ ไม่พาน้องไปดัดฟันหรอกครับ ตอนแรกก็คิดว่าจะพาน้องไปดัดฟันนะ แต่คิดไปคิดมาแล้วมันคือ signature ของน้องอ่ะ คือมันเป็นความเป็นเอกลักษณ์ในตัวเขาอะที่เขามีฟันล่างขบฟันบนแบบเนี้ย มันเป็นแบบสิ่งที่ทำให้คนจำเขาได้ ก็ไม่รู้จะไปเปลี่ยนแปลงทำไม และอีกอย่างน้องก็ยังเล็กอยู่มาก กลัวความเจ็บอาจจะทนไม่ไหว บังเอิญเกือบขิดแล้วเมื่อกี้ นะคะ ตกลงรู้จักพี่ปอไหมปอไหนอ่ะคุณพี่ ปากมีนาน่าจุบมากเรื่องจริงเรื่องจริงไม่เถียงเลย คนไข้รับยาด้วยค่ะ เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะคุณพี่ เบบี้มีนการละคร เองเล่นได้เล่นละครคุณธรรมไหมได้นะคะให้ทุกคนรอติดตามด้วยว่าจะเป็นยังไงไม่รู้เหมือนกันนึกภาพไม่ออกเลย ปอเออาร์โว้ยอ๋อ <laughs> อ๋อปอเออาร์เราว่าปอไหนวะอยู่ดีๆมาปอไหนวะเนี่ย ปอเออาร์รู้จักนะคะไม่รู้จักได้ยังไง ผมกำนันกิจ ห้วยม่วงครับอ๋อค่ะ ค่ะคุณกำนันกิจห้วยม่วง อยากรู้ว่าพี่เบย์กับพี่คุดแยกกันไงอะคือทุกคนความจริงแล้วอะ พี่เบย์กับพี่คุดอะคือแยกง่ายมากเลยเพราะว่ามันไม่เหมือนกันนะคือทั้งหน้าตาหุ่นแล้วก็สีก็ต่างกันนิดหน่อยไม่เหมือนนะ คือแยกออกได้ง่ายมาก อยากกรีดออกมาดังๆทำไมอ่ะเป็นไร หุ่นพี่คุดอ้วนมากจริงจริงจริง เมื่อวานก่อนที่กลับไปที่บ้านใช่ป่ะเราก็ อยากจะ เอาพี่คุดมานอนที่นี่สัก2 คืนใช่ไหม อยากจะลองเอาคุดมานอนนี่สัก2 คืน แล้วก็บอกแม่ว่าเออเอาคุดไปนอนนั่นดีกว่าแม่บอกเอาสิกูให้เอาไปเลยนั่นแล้วก็แบบ คิดไปคิดมาจะดีเหรอวะ คือเราอะเคยโดนมังคุดกัดใช่ป่ะตรงตาตรงนี้เลยนะ เนี่ยตรงเนี้ยตรงตาอย่างเงี้ยเลยอะคือเลือดอาบลงมา เลือดไหลแบบคือเป็นแผลไม่ใช่แค่รอยข่วนนะทุกคนคือโดนมันกัดแบบว่าเป็นแผลฉีกแล้วเป็นเนื้อปลิ้นออกมาเลยอะคือมังคุดอะมันกัดเราแบบนั้นเลยเว้ยซึ่งตอนครั้งนั้นน่ะที่มันกัดเราอะคืออะไรรู้ป่ะ ตอนครั้งนั้นที่มังคุดกัดเราอ่ะมันเป็นตอนที่เราอ่ะไปเอามังคุดอ่ะมาจากที่บ้าน ไปเอามันมาจากแม่แล้วไปนอนที่อื่นเว้ยแบบสอง หลายคืนแล้วอ่ะเหมือนมังคุดมันโกรธอ่ะที่แบบไปเอามันมาจากบ้านอ่ะ นั่นแหละครั้งนั้นได้โดนกัดแบบตาปิ้นเลยต้องไปเย็บ10 เข็มอ่ะ ก็เลยแบบเชี่ยกูจะทำแบบนั้นอีกเหรอวะ <laughs> แล้วถ้ามันกัดเราอีกรอบเนี้ยเราพักหน้าไม่ได้แล้วนะเพราะเราต้องทำงานนะนึกออกปะแล้วมันกัดไม่ใช่เล่นๆนะไอ้มังคุดมันกัดเนื้อปิ้นแหกออกมาเลยอะคือเย็บอะเอางี้ดีกว่าคือครั้งนั้นที่มังคุดกัดน่ะ เย็บไป10 เข็มตรงนี้ตรงตาแล้วก็หมดค่ารักษาไปแบบเป็นหมื่นอะ ที่โรงพยาบาลสมิติเวชจำได้แม่นเลย คืออีคุดไม่ใช่ว่าติ่มนะคะมันก็ติ่มอะแต่ว่าถึงเวลามันกัดอะคือมันกัดจริงมากอะ มันโหดมากไอ้มังคุดอะ ดูไม่ออกเลย คือแผลมันแต่นี่แอบ แล้วคือเนี่ยแอบอึ้งอยู่นะตอนแรกเราคิดว่ามันจะเป็นแผลเป็นแบบเห็นชัดเว้ยแต่ว่า หมอเย็บเก่งหรือว่าอะไรไม่รู้อ่ะไม่แน่ใจว่ามันขึ้นอยู่กับอะไร คุดกัดใครในบ้านบ้าง คือไอ้คุดอะมันมีนิสัยแบบจะกัดจะกัดอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเว้ยแต่ว่าคือเวลามันจะกัดแม่อะ เวลามันจะกัดแม่อะแม่จะคือเอาตรงอะทุกคนมังคุดโดนแม่ตีแบบ ทารุณมากอะเอางี้ดีกว่าพอไอ้มังคุดมันจะไปกัดแม่ใช่ป่ะคือแม่ตีมันแบบ คือเราทำใจไม่ได้กับการที่จะให้เราตีมังคุดขนาดนั้นน่ะแต่แม่ตีมันแบบแรงมากแล้วแม่เอาไม้ช็อตยุงที่เป็นไฟฟ้าไปช็อตหนวดมันน่ะไปช็อตแล้วพอไอ้มังคุดมันวิ่งหนีขึ้นชั้นบนน่ะ คือถ้าเป็นคนอื่นน่ะคงหยุดตีแล้วนึกออกว่าแต่แม่กวดมันขึ้นกวดมันลงแล้วไปไล่ตีมันแบบจนมุมอ่ะ และไอ้มังคุดอะมันเลยกลัวแม่มันเลยไม่กล้ากัดแม่เว้ยแต่ว่าเราอะ โดนมังคุดกัดแบบเป็น10 ครั้งอะตรงแขนอะเนื้อ แหกเลือดไหลอย่างเงี้ยเต็มทั้งแขนเลยนะ แต่เราไม่เคยตีมันสักครั้งเลยเพราะว่าแบบ ทำใจตีไม่ได้อ่ะ ก็เคยตีแล้วแต่ตีแบบ มันคงไม่รู้ว่านี่คือการทำโทษอ่ะคือมันอาจจะยังแรงไม่พอ นั่นแหละ มังคุดก็เลยกล้ากัดเราคนเดียว มันต้องมีคนคุมกำเนิดไม่งั้นเหิมเกริมแต่ที่แม่ตีมังคุดมันก็รุนแรงเกินไปจริงๆอ่ะแบบตีแรงขนาดนั้นไม่ได้อ่ะแม่โหดเหี้ยมอำมหิตมากอ่ะ คือตีแล้วไม่จบวิ่งหนีกูตามไปตีต่อมึงขึ้นชั้นสองกูขึ้นชั้นสองมึงลงกูลงจนมุมกูหวดเลยอย่างเงี้ย แม่เคลียร์แน่คืนนี้ <laughs> จริงแล้วแม่เอาไม้ช็อตยุงไปช็อตมันอะ คือช็อตไม่พอไปช็อตหนวดมันเนี่ยแมวอะ ถ้าไปหนวดมันเป็นแบบมันเสียศูนย์เลยนะถ้าหนวดมันบาดเจ็บอะ หนวดเป็นเหมือนเรดาร์ของมันอะ คือเนี่ยตอนนี้มังคุดติดใครดูเขาพิมพ์มา ดูเขาพิมพ์ ดูสิ่งที่แม่พิมพ์ ไม่แรงหรอกตีหมาตัวเอง เตะให้จำ แต่คือแบบบางทีในใจเรามันโมโหมากเลยนะแบบมึงโดนแน่ แต่พอเห็นหน้ามันอะมันแบบ มันน่ารักอะเราจะทำสิ่งที่น่ารักขนาดนี้ได้ลงคอเลยเหรอ ใช่ไหมล่ะ ตีเพราะแค้น <laughs> เราไม่เคยเอาความแค้นไปตีมังคุดเลยนะ เรา ไม่สามารถเกิดความรู้สึกนั้นได้ ตอบคำถามแม่ก่อนพี่มีน แล้วแต่นะคะคุณแม่ โอเคทุกคนเดี๋ยวไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยว4 โมงอุ้มจะไลฟ์ขายบัตรนะ ใครที่ ก็ไปรอดูด้วยละกัน น่าจะใน TikTok หรือว่าของอุ้มอ่ะ จะไลฟ์ขายบัตร4 โมงไปรอดูกันด้วยนะจ๊ะ ไปแล้ว บุยบู